อันนี้ ขนาดเพิ่นบ่ได้เรียนมาเลย เพิ่นบ่ได้เรียนมา อุ้ย เบรกยานนี่ล่ะ ติดไฟนะ นี่ เพิ่นก็ย้านนะบ่ โอ้ย ซอเฮาบ่ได้ไปเฮ็ดนั้น เฮาก็ยังย้านเลย เฮ็ดไฟช็อตไฟหยังอะ มื้อนี้เฮ็ดซุมื้อเนาะ เฮ็ดซุมื้อบ่เป็นไปซะได้ ใจอยากรู้ว่าเปิดโทรศัพท์เบิ่งอย่างเดียวเนาะ แต่เฮาก็ต้องระวัง โอ้ ตอนเป็นเซียนนะ บ่ดับไฟนะ ยังตายเลย ออกข่าวนะ เห็นบ่ มั่นใจอะ เอ้า ขนาดรู้ดับไฟอะ ยังรู้ดับไฟเองกับมืออะ ยังอันนั้นเลย คือข้อยนะ ว่ามานำข้อยอะ ไปต่อไฟเลย ปั๊มไม้นะ เอาไปขึ้นกันต่อเลย อ้าว ให้วะ ต่อเลย กด กดไปแล้ว ปุ๊บ เดี๋ยวข้อยมักวัดก่อนตลอดแล้วล่ะ วัดปุ๊บ เอา ได้จะบอกว่าปิดเบรกเกอร์แล้ว คือมีไฟวะ เอา ชิบหายแล้ว เอาไปเบิ่งด้วยวะ เอาไปเบิ่งปุ๊บ เอาไปเบิ่ง ตามจริงเนี่ยมันต้องเปลี่ยนไฟวะ เห็นแล้ว เอาใส่บ่ได้เลย ขนาดเก็บปิดกับมือเลย เดี๋ยวเข้าไปเปิดช่องที่แกมานำข้อยนะ นี่ข้อยก็ไปเลย ตายแล้ว เอา โอ้ ต่อให้มั่นใจกันกระซ่างให้เนาะ ขนาดกลับไปนะ เดียวนะยัง โอ้โห ยังเจ็บโดนเล ย เอา เฮ้ย มาเข้าห้องน้ำมามัน เฮ้ย มาฮอดเบรกเกอร์มัน ไปปลดเบรกเกอร์ จมมามันเนี่ย ใส่ตอนคุย ตอนมานำคุยนะ แต่คุยมักวัดตลอดแนว
วัดตลอดแล้ว
โอ้ย ก็ย้อนกัน นี่ครับ เดี๋ยวเข้าไปดูบ้านหน่อยครับ สวนมะม่วงหิมพานต์ครับ เต็มเลยครับ ไม่มีไฟนะครับ แกซื้อเครื่องปั่นมาโดยเฉพาะเลยนะครับ ซื้อเครื่องปั่นมาให้ช่างปั่นนะครับ